สวัสดีค่ะ สู่ผู้สู่คน วันนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสู่ผู้สู่คนมากินข้าวปุ้นซาวค่ะ น้ำปลาร้านะคะ พี่น้องค่ะ มา มา อันครัวอีสานมีอันนี้ด้วย เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ ไฮไลท์ สตอค่ะ สตอ มา ที่ขาดบ่ได้ โรยบักพริกผงค่ะ บักพริกผงเราโรยลงไป มา บัดนี้ ให้เพื่อนๆ เบิ่ง เฮ้ย มาค่ะ มา กว่าจะทำการกินได้ <laughs> มาค่ะพี่น้อง อันครัวอีสานก็จะมีผักก้านจองเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มีผักก้านจอง มีผัก อันนี้ ผักกาดแก้ว มีสตอ แล้วก็ โอ้ย น้ำลายไหล แล้วก็ราดิช แล้วก็หอมใหญ่นะคะ พี่น้อง มา ครัวอีสานจะซดน้ำก่อน สิแล้วบ่เนาะ จะแล้วมือไหมเนาะ แต่ว่าก้านจองแซ่บมาก กาดแก้ว สตอ เม็ดใหญ่ๆ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า กระชายเยอะๆ พี่น้อง โอ้ย รสชาติ ก้านจองลวก หอม ได้อยู่ มันไม่แล้วมือดอกพี่น้องเอ้ย สตอ เม็ดใหญ่ๆ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน กระชาย หอมมาก เข้ากันมาก สะตอพี่น้อง ก้านจอง พี่น้องคะ ซาวน้ำปลาร้า ง่ายๆ กระชายค่ะ กระชาย ตะไคร้ ใบมะกรูด ใครชอบกะปิใส่กะปิค่ะ น้ำปลาร้า น้ำตาลตัดนิดนึง แล้วก็ผงชูรสค่ะ ถ้าใครกิน ถ้าใครไม่กินก็ไม่ใส่ค่ะพี่น้อง จบ แล้วก็มาโฮยบักพริกผงค่ะ แซ่บมาก พี่น้อง ใบมะกรูด ใบมะกรูดเจ้าของเลยค่ะ ปลูกเองนะคะ มีต้นหนึ่ง พี่น้องคะ เส้นขนมจีนเบิด เดี๋ยวครัวอีสานจะไปมีอีกจานที่สองค่ะพี่น้อง มันยังบ่อิ่มหรอกค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวครัวอีสานจะไปเติมขนมจีนแล้วก็คนเล่อีกคือเก่าค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ